มาค่ะขนมบ้าบินนะคะ มากินขนมบ้าบินกับแม่เว็บนะคะ อร่อยมากเลยจ้า อร่อยสุดๆเลยจ้า มาค่ะดูสิคะหน้าตาน่ากินไหมคะ ขนมบ้าบินก็ทำไม่ยากนะคะ ก็มีกล้วย มีมะพร้าว ถ้าบ้านเราก็มีมะพร้าวทึนทึกเนาะแต่ว่าแม่เว็บไม่มีมะพร้าวทึนทึกหรอกไปซื้อมะพร้าวแห้งใน ร้านไทยที่เขาขูดแล้วก็เป็นแห้งอบมา แล้วก็แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้ามาผสมกันแล้วก็กล้วยแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองขยำขย มาคลุกใส่กันแล้วก็เอามา กับกระทะอาอากับกระทะ ใส่น้ำมันนิดๆอาอาไปเนี่ย ภาษาเขมรเขาเรียกขนมปาด <laughs> ขนมปาดแจงไคลนะคะ น่ากินไหมคะดูสิคะ เนี่ยอืม อืม เนี่ย เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เอา มาด้วยจ้ามากินด้วยกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมบ้าบินแม่เว็บ บ้าบิน น่าทานน่ากินไหมคะ ขนมปาดภาษาเขมรเขาเรียกขนมปาดไม่ใช่บ้าบิน <laughs> ถ้าคนไทยเขาเรียกขนมบ้าบินแต่ไม่มี แป้นพิมพ์นะคะทำเป็น ไม่ได้ทำเป็นแป้นพิมพ์เหมือนในแป้นพิมพ์แต่ทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย สวยไหมคะขนมบ้าบินมากินขนมบ้าบินกับแม่เว็บนะคะดูสิคะ น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะเออ ขนมปาดแจงไข่ภาษาเขมรเขาเรียกขนมปาด ขนมปาดแจงไข่ มาจ้ามาชิมกันเลยจ้า มาจ้า มาจ้า ร้อนร้อน อืม อร่อยมากค่ะ อืม กระดาวกระดาวโมเนอร์ไม่เอาบางปน นะเนอพ่อแม่พี่น้อง มากินขนมบ้าบินกับแม่แบบนะจ๊ะ มาจ้า ขนมบ้าบิน ขนมปาดภาษาเขมรเขาเรียกขนมปาดจ้า มาจ้าอร่อยอร่อยจ้า อร่อยมากค่ะ อืม อยู่ไหนทำได้กินทั้งนั้นแหละ <laughs> แม่แบบก็ทำแบบนั้นแหละอะไรก็ทำได้ อืม อืม ขนมบ้าบินนะคะขนมบ้าบิน หน้าตาน่ากินไหมคะดูสิคะ อืม นมปาดนะจ๊ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ มีกล้วยมีมะพร้าว มีน้ำตาลข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าผสมกัน แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละทำได้กินอร่อยด้วยค่ะมันมัน หอมกล้วยหวานมัน หอม อร่อยมากเลยค่ะมาค่ะ โอ้ไม่เอามาโอน